โอเค ในที่สุดก็ถึงเทศกาลละลายเพชรแล้วนะ กับดราก้อนบอลครบรอบ สาม ปีนะ รอบนี้ก็มี สอง แอล เอฟ สอง ตู้นะครับ ภาค จี ที กับภาคซุปเปอร์เลยนะ โอเค วันนี้ผมก็จะมาเปิด อย่างละตู้นะครับ วนอย่างละรอบแล้วกันนะ เพื่อที่จะทำเป็นคลิปแรกไง โอเคสำหรับตัวนี้เนี่ย โคตรเก่งนะครับ โคตรโกง โคตรเท่นะ กับโกจิต้าสี่นะครับ ความสามารถแม่งโคตรเยอะเลย โอเค ตัวถ่วงตู้ตัวนี้น่าจะเป็น ยู ไอ นะครับ ที่ค่อนข้างจะดูดีนะครับ โอเค แล้วก็ Extreme สอง ตัวนะ โอเค มาดูทางด้านตู้ไฮไลท์หลักนะครับ ที่ผมอยากได้เบจิโต้ม่วงที่สุดนะ กับซามัส แอล เอฟ นะครับ โอเค กล้ามใหญ่ไก่ย่างกับเบจิโต้ครับ เคฟล่านะครับ โอ้ เรามีลูกรักผมด้วยนะครับ เป็นตัวถ่วงเลนนะตู้นี้ โอ้โห มีจักรพรรดิยกล้อบิวด้วยนะ แล้วก็ Extreme ใหม่ อุ้ย โลเซ เพิ่งเห็น สวยจังวะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากจู้ จู้ <laughs> จากตู้ จี ที กันก่อนเลยนะ โอเค มีทั้งหมดกี่ step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ้าว มีห้า step นะ โอเค มาเริ่มกันเลย รอบหนึ่งก่อน ถ้าได้โกจิต้าเนี่ยก็คือจบนะ เพราะว่า ไอ้สองตัวนั้นมันคือตัวอะไรผมไม่รู้จัก <laughs> เอาโกจิต้ามาทำคลิปอย่างเดียวครับ โอเค step แรกโหลดนานหน่อยนะ พอร์ตสามลำครับ โกคูเป็นร่างแรกอะวิ่งเข้าไปหน่อย โอเค แล้วก็ถ้าแอนิเมชันมันดู กากๆโง่ๆผมขอ skip นะ เพื่อจะทำให้คลิปมันสั้นนะครับ แล้วก็ไม่น่าเบื่อจนเกินไป ภูเป็นตัวอักษรเล็กนะ น่าจะมี fake out หรือเปล่า โอเคแอนิเมชันไก่กาเหลือเกิน skip นะครับ โอ้ ได้ได้ baby ใหม่เหรอ โอ้ Extreme เอาวะ เปิดมาได้ดีครับ มาต่อที่ step ที่สองครับ หนึ่งพัน เพชรนะ แล้วก็กิจกรรมใหม่ค่อนข้างเยอะนะ เรียกได้ว่ามีกันจนหัวหมุนน่ะ โอ้ สามพอร์ตอีกแล้วนะ เป็นร่างแรกอีกแล้วครับ หนังม้วนเดิมนะ เปิดแผ่นเดิมป่ะนี่ โอเค วุบวับวุบวับวุบวับ ไม่โดนอะไรเลย โอเค ภูตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ เสมอตรงกลางอีกไหม โอ้ รอบนี้ไม่ครับ แต่ว่าโกคูไม่ไหว โอ้โห ไม่ไหวจริงๆด้วยนะ โอเค skip อีกแล้ว ยังไง โอ้โห เอาวะ ไม่เป็นไร ทรัพยากรเรามีค่อนข้างเยอะนะ แต่ทรัพยากรเยอะมันต้องได้นะเว้ย ไม่ใช่เกลือนะครับ โอเค step ที่สามเป็น Extreme ล้วนนะครับ Extreme ขึ้นไปนะครับ ดูสิ ผมอยากได้พวกท้องฟ้าสีฟ้าครับ จักรวาลสีดำอะไรเงี้ย ได้ลุ้นหน่อย โอ้โห เขียวขจีอีกแล้ว เขียวอีเลย ไปครับ หนังม้วนเดิมไปอีกแล้ว รอบนี้จะยังไง วูบวาบวูบวาบอีกแล้ว แล้วก็ดึงเป็นซุปเปอร์ไซย่าใช่ไหม อ่า เป็นร่างแรกว่ะ โอเค แล้วไม่ไหวครับเบจิต้าวิส โอ้โหไม่มีใครมาช่วยเลยใจดำเหลือเกินไป skip อีก โอ้โหอะไรวะเฮ้ยตั้งตั้งแต่เปิดมาสาม step ไม่มี sparking สักตัวเลยอะ นี่ไม่คิดจะให้กันเลยอะ โอ้โหไอเตี้ยนะครับ บรรพบุรุษของจักรพรรดิยกล้อของเรา อ๋อ นักสู้จักรวาลหญิงนะครับ หมดแล้ว มา step ที่สี่ไวมากขอถอยถอยออกมาตั้งหลักก่อนนะเมื่อกี้นี้เสียศูนย์เลย ฮัลโหล sparking สักตัวล่ะ ไม่คิดจะให้กันเลยเลย โอเคมา step ที่สี่แล้วเหลืออีก step หนึ่งนะครับเราก็จะพักก่อน โอเค ห้าพอร์ต เป็นล่างต้นครับ มาวิเซอร์ขอแก้มือหน่อย ฉันในตอนนี้นะโอ้หนักกว่าเดิมกูโดนกระทืบโอเค รู้สึกว่ายังฝึกมาไม่พอแต่ว่าเป็นเลดพูไป ไม่ไหวหรอกเลดพูน่ะมันแรงฤทธิ์เอ้าเสมอโอ้โหไม่มีอะไรแล้ว อ่าป้าย skip อีก อะไรวะฮัลโหล sparking ยังไม่มีเลยนะ เขายังเอาอ่ะ โอเค limit break กันยาวๆไปครับ มากับ step ที่ห้านะครับ step สุดท้าย กดไปเลย เอาละ อยากได้โกจิต้าตัวเดียวเองขอแค่ตัวเดียวเองสองดาวก็พอรีวิวได้แล้วเท่ด้วยเก่งด้วยนะ เอ้ยเอาว่าท้องฟ้าสีฟ้านี่แหละนี่แหละมาไปครับ ต่อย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  ฮึบโอ้โหแลกหมัดกันนัวเนีย ยังไงเสือฮูโบรลี่ โบรลี่ โอ้ไม่มี ยังไงวิสเอาชนะอีก <laughs> sparking ตัวเดียวนะ โอเคโอ้ตัวแรกเลยเหรอ ปึ๊บโอ้โหโกจิต้าขนาดจิ๋ว <laughs> ตัวนิดเดียวเองนะโกเดนคูส โบแจ็คก็มาบ่อยวะ ยังไงซูเปอร์เซียสองครับ นับปะ โอ้โห double นับปะ เซลล่างสองครับเอ็กซ์ตรีม คูริลินเซนไคด้วยนะเอาวะ แล้วก็เป็นคาลิฟูล่าครับ โอ้โหหมดแล้ว โอ้โห ห้า step นะได้ sparking มาตัวเดียวถือว่าเปิดศักราชได้ค่อนข้างดีกับสามปีนะครับ เอาวะ ฮึบ สามดาวนะ โอเคน่าจะมีบัตรการันตีครบห้าใบแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อตู้ซามัดก่อนนะครับแล้วค่อยมา เปิดการันตีช่วงท้ายคลิปนะครับ ใช่ไหมอ๋อเกินมาใบหนึ่งนะโอเค มาตู้นี้นี่ขอแค่ไม่ต้องซามัดก็ได้นะผมต้องการแค่เบจิโต้ม่วงนะครับเอาดาวเยอะๆน่าจะเก่งนะครับ และเท่ด้วย โอเค step แรกโหมันเขียวขจีตลอดเลยสามพอร์ตเขียวขจีเฮ้ย อะไรกัน โอ้โดนอีกแล้วโอ้กระสอบทรายโกคู โอ้ซิลเวอร์พูลตัวเล็ก มา ตรงกลางอีกกูว่าละหัวหนังเหมือนเดิมแผ่นสอง <laughs> แค่เปลี่ยนแผ่น เรียบร้อยโอ้โหเอาจัด <laughs> เอาจัด บูมา มาต่อที่ step ที่สองครับ ให้มันมีอะไรดูดีดูเด่นขึ้นมาหน่อยนะ โอเคโหลดนาน อู้ท้องฟ้าแตกไม่ใช่ท้องฟ้าแตกอุ้ยตัวใหม่อู้แอนิเมชันใหม่ไงการันตีมีอะไรบ้างมีซามัสบิจิโต้อะไรตัวหนึ่ง อ๋อแล้วก็แม่สาวฟิวชั่นผมทองนั่นเองนะจะลืมไปได้ไง โอเคไม่ค่อยอยากจะได้แล้วเลย มา โอ้ตัวแรกเลยเหรอ เฮ้ยเออขอบดำเหรอเฮ้ยโอ้โห โอ้โหมาแล้ว step ที่สองเหรอโคตรเอาโอ้โห แม่งแอนิเมชันดูแบบไม่ค่อยน่าลุ้นนะแค่ตัวใหม่อ่ะแต่มาว่ะโอ้โหแบบโอ้ย เปลี่ยนกระแสเมื่อกี้นี้เลยนะจากตู้เมื่อกี้นี้นี่ พลิกเลยตู้เมื่อกี้นี้อย่างเน่า โอ้โหพวกเราเต่าเท่จัด โอเคโกจิต้าครับ โกฮังคิด ทรังคิดสองเด็กน้อย โอ้โหมาแล้วโอ้โห แอล เอฟ ตัวแรกแบบ โอเคเพชรยังเหลือเยอะอยู่นะโคตรใจชื้นเลย ตู้เมื่อกี้ที่ทำใจหวั่นไปหน่อยนะใจสั่นกันเลยทีเดียว <laughs> โอเคมา step ที่สามครับ Extreme ล้วนไปเลย จริงๆเนี่ยใจผมอยากจะเปิดตู้นี้แบบแบบหมดเลยนะแบบ สองหมื่นหกพัน เม็ดอะคือเทตู้นี้เลยอยากได้ตัวละครดาวเยอะๆนะครับโอ้ไม่สีทองนะอ่าไม่มีทรังนะครับ แต่ว่าอีกใจก็อยากทำรีวิวโกจิต้าด้วยนะครับแต่ว่าฟิวชั่นผมมันดูง่อยๆนะก็เลยอาจจะไม่ได้ปั้นเป็นทีมหลักนะ โอเค เสมอเหรอแต่ไม่สีทองนะเอ้าเอออย่างนี้ก็ได้ <laughs> อุ้ยโอ้โรเซ่ โอ้โรเซ่ Extreme เท่จัดๆเลยสีอะไรวะ น่าใช้อยู่นะ Extreme สมัยนี้เอ่อ Z Ability มันดีนะขออนุญาต skip ครับ โอเคได้โรเซ่มาตัวหนึ่งนะ อ๋อแอนิเมชันเมื่อกี้นี้เสมอเนาะผมคิดว่า การันตี sparking <laughs> มา step ที่สี่ครับ เฮ้ยตู้นี้ดูดีกว่าเยอะเลยเห็นไหมอะ ใจผมนี่เทมาข้างนี้แล้วนะ โอเคมา step ที่สี่ โอ้โหดูดีแต่ละพอร์ตแต่ละอย่างมาแล้วโกคูร่างแรกครับ มาสิฟรีเซอร์ แกรนอะ อุอุอุโดนครับจังหวะนี้ต้องให้อีกคนมาช่วยไซย่าในตำนาน เฮ้ยมาด้วยไซย่าในตำนานนี่ไงดึงหัวบี้ไปหลบครับฟึบ บิจิต้า โอเคได้เวลาฟิวชั่นละ รวมร่างนี่แบบโปตาล่าสะบัด มาครับบิโต้บลูการันตี Legend Limited มา เจอกันหน่อย หลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลังเข้าไปเตะอีกหนึ่งทีพุ่งไป ชกแบบเสมอครับ โอ้โหตัวแรกแล้วยังไงอุ้ยอุ้ยขอ โอ้ จักรพรรดิร่างแรกของจักรพรรดิยกล้อเหรอ ไม่อยากได้เลยอ่ะทำไมไม่เอาโกจิต้ามาอย่างดีนะ โอ้โหตัวนี้แม่งไม่ได้ไม่ได้ไม่อยากได้ <laughs> นับไปแล้ว เห็นหลายรอบอะจาโก้ครับ Legend Limited มี Sparking ตัวอื่นแถมไหม อุ้ยตู้นี้ได้สอง Legend Limited แล้วนะโคตรเอาอะ ถือว่าตรงเป้าตัวหนึ่งแล้วก็ ออกนอกจักรวาลไปตัวหนึ่งนะครับนี่แต่ว่าจักรพรรดิยกล้อเราก็ได้หกดาวแล้วนะ ร่างแรกของเขาก็เฟี้ยวฟ้าวเหมือนกัน มา step ที่ห้าครับ ยังไม่ได้เบจิโต้เลยนะได้เบจิโต้ blue ครับสีม่วง คิดว่าจะหาง่ายแต่ว่าไม่ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะ สามพอร์ตอีกแล้ว น่าจะได้เลิก skip อีกแล้วเนี่ย ต่อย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 ครับ โชว์เข้าไป เหวี่ยงรีสเวิร์สนี่แน่ เป็นเลดพูครับ โบลี่ไหมไม่มาแล้วครับโบลี่บอก นานๆทีละการเสมออีกแล้วโอ้โห ไม่มี sparking แน่ๆเลย skip เลย เรียบร้อยเอ้ยมัน คือถ้าไม่ได้โรเซนี่มันโคตรเกลือนะไอ้ถ้าไม่ได้ซามัสเนี่ย คือ sparking กี่ตัววะเนี่ย ห้า step สิบครั้งกดไปสิบครั้ง sparking ออกสามตัวโอ้โหห่วยจัดมาเอาตัวนี้ก่อนครับ โตม่วงขอโตม่วง อ้อถอยไปไปทรังไม่มาครับ เป็นซูเปอร์ไซย่าครับเอาวะแต่การันตีแล้วเนาะเรามาดูว่าเป็นแอนิเมชันโบลี่หรือเปล่าดีกว่าครับ ได้ลุ้นหน่อยโอ้โหบอลเกงกิแม่ง แอนิเมชันนี้แม่งไม่การันตีอะไรเลยนะ ความห่วยความดีแม่งเท่ากันเลย ไปทางห่วยด้วยนะไอ้ บอลเกงกิเนี่ย ยังไง โอ้โหพิกโกโลคุง ยังไม่เคยได้ด้วย คุณลุงพิกโกโลตอนแก่นะครับ ไปอีกตู้หนึ่ง ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย ถ้าได้โกจิต้านี่คือโคตร happy นะปิดตู้โกจิต้าเลยไม่เปิดต่อนะครับเพราะว่าอีกสองตัวข้างหลังมันคือตัวอะไรผมยังไม่รู้จักเลย <laughs> ยังไงโอ้ มาครับไม่ใช่แอนิเมชันพลังนะ แต่ว่าได้ใส่อยู่ครับ ตุยท้อง เวียงทิ้งไปก่อน ไปเป็นเลดพูโบลี่ไหม โบลี่ไม่มาครับ โอ้โหเสมอด้วยเฟกเอาเหรอ อ่าซูเปอร์เซียสามครับหมัดมังกรตัวนี้ก็ยังไม่เข้าเกมนะ เอองับไปเลย โอเค ปึ๊บโอ้โห โอ้ยพี่น้องหมวกกันน็อก เอ้ยต้องเรียกผัวเมียสิ แย่จัดเลยวะ ยังไงยังไงดีจะไปต่อกาจะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะเพราะว่ามาเปิดเอาเลิกเอาชัยแต่ว่า เอาโกจิต้าก่อนไหม <laughs> อีกรอบนึงผมให้วนอีกรอบนึงนะพอละเพราะว่ามันเหลือเศษ เศษบัตรฟรีใบหนึ่งนะครับบัตร ticket การันตีเนาะ แต่ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วนะโอเคเถ่าไปไปโอ้โหเบจิต้ามา skip เลยเสียเวลาครับ มาลุ้นในนี้ดีกว่าเทนจินฮัง จาโค ฮึบโอ้ฮิโตะ ฟรีเซอร์ครับ ขอบดำอุ้ยอุ้ยจริงด้วย โอ้กวาง <laughs> โอ้จบแล้ว อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห แอนิเมชันแม่งดูอย่างกากเลยแต่ว่ามี Legend Limited นะแต่ว่าเป็นตัวโกฮังอ่ะ โอ้โห โอเค ถือว่าเป็น Sparking ตัวแรกแล้วก็เป็น Legend Limited ของตู้นี้แล้วกันนะ <laughs> มา ต่อกันที่ step ที่สามครับ ก็จะวนสอง สาม สี่ ห้าใช่ไหม สี่รอบก็น่าจะห้าใบพอดีใช่ไหม โอ้โหอะไรเนี่ย เขียวขจีไม่พอท้องฟ้าแจ่มใสด้วยเรียบร้อยแตก เสียพันเม็ดฟรีนะ step นี้ไม่มีอะไรเลย โอเค บิวเซินเจิ้นจะเจ็ดดาวแดงแล้ว น่าจะได้ทำคลิปอีกรอบนะครับ ไป เหลือหมื่นห้าแล้วครับเหลือหมื่นสี่แล้ว ใช้ไวมากเก็บมาเป็นเดือนเดือนสองเดือนสามเดือนใช้ไม่ถึงห้าสิบนาที อะไรกันโอ้โหสวยสวยสวย ฮึบ เอาละ เป็นร่างแรกเหรอ ตุยท้อง หมุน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 เวียงไป โอ้โหบอลเกงกีอีกแล้วแอนิเมชันนี้แม่งเหมือนจะดีแต่มันไม่ดีนะโอ้เต่าเต่า ถ้าพบเต่าเต่าน่ารักมากเมื่อกี้นี้ โอ้เบบี้สองตัวแล้วครับ บูมาแล้วขอบได้อีกไหม โอ้โหไอ้หนุ่มร้อนแรงร้อนแรงจริงๆ โอเคน่าจะ มีตัวเดียวเหรอ จีเลนตัวเดียวเหรอ โอ้หมดแล้ว เรียบร้อย จะไม่ได้จริงๆเหรอโกจิต้า ผมไม่มีไม่มีกำลังตามหามันต่อนะครับ คืออยากได้มาแค่รีวิวอะ ทุกคนอยากดูโกจิต้าผมรู้ ผมก็อยากลองเล่นดูอะ แต่จะไม่ให้กันเลยเหรอ กี่ใบละ โอเคอีก step หนึ่งครบห้า เฮ้ยเอาละโอกาสแก้ตัวสุดท้าย ขอร้อง ขอร้อง ยังไง โอ้พอเดียว <laughs> สมาคมฮีโร่ล้วน โอเคมา รอบสุดท้ายแล้วครับ กับตู้นี้นะ ผมไม่ได้เปิดหนักนะสำหรับตู้นี้นะ ผมจะเอาเพชรที่เหลืออยู่ไปเปิดอีกตู้หนึ่งนะครับ โอเค ถือว่าโอ้นี่กาดมานานแล้วนะแต่ตัดเป็น part แรกแล้วกันนะ เจอกัน part ที่สองนะ อุ้ยถังโอ้ โอเค มันมีตัวอะไรมั่งอ่ะ มันมีตัวที่ไม่รู้จักสองตัวกับโกจิต้า แล้วยังไง ขอร้องละอึ๊บ มาครับ ขอบดำ ดำสนิท ถ้าทำสนิทใช่เลย เอ้ยโอ้ไม่ใช่โอ้ยตัวอะไร <laughs> แมลงกุจีแมลงกุจีสีทองโอเคตัวมันดูตลกตลกนะแต่ว่าเหมือนจะเป็นมังกรสีดาวใช่ไหมตัวนี้ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ มันมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นเปลี่ยนสีอ่ะเออการ์ตูนในการ์ตูนมันยังย้อมกันเลยนะ <laughs> โอเค จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวต่อกันเลยนะกับ part สองนะวันเดียวกันนี่แหละนะหัวเริ่มร้อนละโอเค